คุณรู้หรือไม่ว่าคุณมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเอาตัวรอดจากไฟไหม้บ้าน และมีโอกาสรอดจากรถชนสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
Holy
แต่ถ้าคุณเจอกับไอ้จ๋อตัวนี้ โอกาสรอดของคุณเป็นศูนย์ The Monkey จ๋อจัดตาย ความโหด สยอง เพี้ยนที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตุ๊กตาลิงอาถรรพ์ที่เจอในบ้าน
You wouldn't happen to remember if uh, my aunt had a, a wind-up toy monkey at the yard sale?
ได้บันดาลความตายสุดโหดเพี้ยน เพียงแค่ไขลานมัน ทุกศพถูกจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่หารู้ไม่ว่าความจริงนั้น
It was no accident. It was a monkey.
ใช่แล้วครับ เพราะตุ๊กตาไอ้จ๋อตัวนี้แหละ ผลงานจากมันสมองสุดเพี้ยนของสามเสด็จพ่อสยองขวัญ ทั้งผู้กำกับออสกูด เพอร์กินจาก Longlegs อำนวยการสร้างโดยเจมส์ วาน ผู้สร้างจักรวาล The Conjuring และสร้างจากเรื่องสั้นของเจ้าพ่อสยองขวัญ สตีเวน คิง การันตีด้วยรีวิวมะเขือสด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes เจ้าของนิยายอย่างสตีเวน คิงเองยังชมว่าหนังบ้าไปแล้ว บิวมาสักขนาดนี้ อยากดูกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่อยากดู เดี๋ยวเรียกไอ้จ๋อไปจัดการนะ
Wait, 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 wait!
เตรียมรับความหฤโหดกับมหกรรมการเข่นฆ่าสุดหฤหรรษ์ของเจ้าจ๋อคลั่งที่พร้อมสั่งตาย
Everything okay up there? Yeah, everything's fine.
The Monkey จ๋อจัดตาย วันนี้ในโรงภาพยนตร์